้เบ่งส่วนยาซุปเนาะเป็นอดส่วนยาซุปของชาวบ้านของพวกเขาเองเป็นยาซุปยาซินพี่น้องเขาต้องเรื่องมากมากทุกคน <c ười> <c ười> ปลุกดี <c ười> ส่วนยาซุปของขาเจ้าเนาะ ตัวนั้นก็จะเป็นผักบุ้งยูเคมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ,อยาซูเนะเยวสานะยาซูมมาเพิ่เนะขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เงิน้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทางครับสบายดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุกผู้ทุกคนนุณเนาะทีเข้ามาชมคลิปนี้ ก็มาพบกันอีกแล้วทุกคนเ้ยเมื่อนีนนี้สาวนกจะพาทุกคนไปเก็บผักเนาะเป็นผักทีน้องของสาวนกได้ปลุกไว้เนาะแต่ก็บ่ได้ลงไปหดน้ำมันดดนเติบแล้วเนาะแต่สาวนกก็จะไปสกเก็บเอาส่วนที่ยังเลือดเ่อจะเอามาเฮ็ดหัดดง่งดองผัก ิดดองหรือว่าซ่นํานีเนาะจะเอาไว้กินซ่อยู่ประมาณมือนึงสองมือก็น่าจะได้กินบ่บรรยากาศฟ้าหลงฝนทุกคนมื้อนี้ก็ฝนตกอยู่น้อยนึงมื้อนี้ก็ได้ฝนตกน้อยนึงเนาะพอดีลมบักแฮงๆมาเลยลมฝนมาฝนตกน้อยนึงลมมา เบ้าบุญนำก็เขาไปป้าคนเด้เขาไปพอดีเขาไปป้าเนาะพอดีฝนลมแหงมาแล้วเป็นหว่วงเนานะแล้วเป็นหว่วงจุพี่น้องพอตรงเรื่องกับจากยูยเซได้ป็นเซได้โบเลยฝนตกแหงเนาะอ่าโบเมนฝนตกงแหงลมแหงเ,หงเหง <c oughs> พราะว่าหลอนลมมาเนาะโอเคเนาะทุกคนซึ่งบรรยากาศนั้นจะเป็นแนวาดก,าก็ไปเบื้องไปซุ่มดำกันเนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนเดินทางไปนำการน,นี่นี่ก็จะเป็นผักซังทีแาวนกเคยได้พาเอฟซีมาเบิงเ้งแค่นึงแล้วเนาะผักสังที่าวนกเคยบอกว่าอาหารสั้นสูงลงไปนำกานทุกคน นตกก็พอแต่หัวฝนตกมาหน่อยนึงแต่ก็ลมเนาะລป็นลมแหง้งแห้งยางลงพูมาส่วนก็อยู่ลุ่มเหือน,นี่แหละทุกคนบทอาย,ยุไก่ นี่ทุกคนเดี๋ยวสนุกจะอ่าทุกคนได้เบิษงสสวนยาซุปเนาะเป็นยอดสวนยาซุปของสาวบานของพวกเขาเองเป็นยาซุปยาซิน้นพี่น้องเขาต้องเรื่องมากมากทุกคน <c oughs> ปุก <c oughs> ดีค <c oughs> ส่วนยาซูปของเข้าเจ้าเนาะตัวนั้นก็จะเป็นผักบุงอยู่เคมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอายาซูปเนาะยวสนุกยาซูปมาบ้งเนาะ,นอะดอกมันทุกคน ขาเจ้าบางอันข้าเจ้าก็เด็ดยอดเนาะบางอันก็เด็ดยอดบางอันก็ยังบ่เด็ดเด็ดเพราะว่าข้าเจ้านะาจะเอาไว้เฮ็ดเสื้อเนาะส่วนทีบ่ได้เดดนี่ข้าจดดเนาะ เดือดซุปปกบ้านน้ำงามโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บผักน้ำกันไปเบิ่งผักน้ำกันเนาะพอ <c oughs> ดีเด็กๆอาบนาำทุกคนบุมมีประตูทุกคนเดี๋ยวสนุก ก็อ,อนุญาตเขาไปนั่งแป๊บนึงเนาะสนุกขอ,อนุญาตลดหัวเขาไปนี่จ้าทุกคนตอนนี้เฮาก็เขามาอยู่นั่งเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะลืมหาเบิ้งอุปกรณ์ทุกคนสนุกในพวกท่งตะนางนี่กับมีดดวงนึงเนาะอื้ม ี่จริงผักก็ยังงามันอยู่ได้เนาะแต่ว่าเอาปุ๋รมาหักต่อน,นอะ่อุ้ยมีผักบงผักบงน้อยผักบุงแดงเหาเนาะอืออุ้ยทุกคนอันนี้ก็เป็นยาเลยเนาะอ่าเป็นเป็นยาปวดนิ้วบ่หากของมันเนาะจะเป็นยา เขาอื่น้ง่วางสางบอกเพราะว่าสาวนกเคยเป็นนิ้วยุเท่านึงเนาะแต่ก็สาวนกได้เบาฮ้ยญาฟังแต่แต่ญาพึ่นไม่ว่าญาพึ้นเหยา่อาพื่นเมืองันาดเนาะแต่ญาพื่นบอกว่าสาวนกถ้าว่ามีมีโกอ่า กุก้างวงา้างนี่หรอฮ้เอาหากของ,ง้างวงา้างนี้มาตุม้มจะเป็นยาปวดนิ้วจะขับเอานิ้วอกเนาะแต่สนุกว่าไ่ได้ตุ้มกินเชคหรอกแต่ว่าแบบมีเดตหญ้าหอกฮ้างหญ้าหอกฮางแล้วก็กินตัวนั้นแล้วก็เศร้าเศร้าแต่สนุกโบทันได้เอาตัวนี้มาตุม้มเนาะ แต่ที่แน่ๆคือว่าเป็นยาทุกคนโอเคเอามาเก็บผักนำการทุกคนนี่ผักก็ยังงามอยู่ได้เนาะนี่นี่เป็นผักสลดัดนี่ก็เป็น ย่าอีตาาใต้ยงี้ยเฮียบินได้ยินเขรอห้องแนวนั้นเนาะย่ากระต่ายเอาฮะกระต่ายกินกระต่ายกินดีดีนะทุกคนอุ้ยมีผักอ่อมะขิ่ตูดผ <c oughs> ักมะขิ่ตูดแก่หมดแล้วเนาะเดี๋ยวรอให้แก่กว่านี้เขาก็จะมาตัดเอา แกนมันไหส่วนนี้ก็จะเป็นมักทั่วนี่มีหอดมักทั่วบือนี่ฝักทั่วของห้าวงามงามมักทั่วคือว่าน้องบุมีเวลาได้มาักราบอ่นเอะนะพ่แม่ก ไปียกไปให้น้องสาวก็เลืงงเงยนมาก็งมียกเวายกเงินเนาะบวกมีบวมีเวลาเลยมหาหนะักษาโอเคเนาะเดี๋ยวสนุกก็จะขออนุญาตเก็บหักก่อนเด้อทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวสนุกก็ จะเก็บพักก่อนเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้สาวนกก็เก็บผักได้บักไหลเติบเลยนี่ก็ยังมีอยู่เนาะยังมีไ่ยอยู่นี่เดี๋ยวสาวนก,ก็กจะเอาไปหิดดองหรือว่าเซ้นามมักไว้เนาะ ไปประมาณส่องมือนี้ก็น่าจะได้กินเนาะเพราะว่าเป็นอาหารที่สานกมักกินเนาะเมื่อวานนี้ก็เก็บผักกุ้มเก็บใบกุ้มมาเนาะมาแซ่พอดีไปแงีไข่มดแดงกับบ้าบุญนำเพิ่นแล้วสนกก็ได้เก็บเอา บะก,กุ้มมาเนาะก็จะเอามาเซอเซไว้กินเพราะว่ายากเดียวจังน้อยก็คลอดลูกเราก็จะกินบ่ไดดแล้วเนาะอีกอวันที่สอหกนี่แหละวันที่สาหกหรือว่ายี่สิบหกนี่เองหมดนัดกิดเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ วันที่เสาซงแล้วเนาะวันที่เสาซ่องแล้วกลนเข้ามาทุกเมื่อหิบกินไว้ทุกคนนี่ผักก็ยังอยู่เนาะยัางงามอยู่อ่ะเดี๋ยวสาวนุกข,ขออนุญาตเก็บผักใส่ถุงแป๊บนึงทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้สนุกก็เอาผักเสื้อทงเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่นี่ทงวักง่ายนึงเลยเดี๋ยวฮาก็เกี่ยก,กลับขึ้นเมื่อเือนเนาะก็จะไปเฮ็ดดองไว้เฮ็ดผักดองดองผักเดี๋ยวคลิปนี้สซนุกก็จะขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่าน,นี้ก่นเนาะทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสฉพรัคลิปนี้สาวนกขอเกล้าคำว่าสบายดี